งอมงอมงอม <laughs> เอ้าอ๋อเจ็บฟัน ขนมหวานเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลย เอาขนมนั่นมาให้แม่เดี๋ยวนี้ ห้ามกินของหวานอีกเด็ดขาด ปะปะไปกันเถอะ เงาวันนี้ฉันก็ไม่ได้กินขนมหวานอีกแล้ว อยากจะเล่นเกมไหมล่ะครับ ค่ะ ดีเลยค่ะ ฉันจะได้ลืมเรื่องเครียดๆไปบ้าง ว้าว น่ารักที่สุด แม่ปลื้มปิ่ม <laughs> ลูกๆของฉันนี่รักกันดีจังเลยเนาะ รับลูกแก้วไปซะ จากนั้นก็เริ่มเล่นเกมกันได้แล้วครับ นี่ ฉันมีอะไรจะให้ด้วยแหละ ลูกแก้วพวกเนี้ยคือลูกอมจ้า <laughs> เอาเอาเอาไปเลยจ้า อืมอร่อยจังเลย ว้ายปูคุมมานู่นแล้ว มือนี้ว้ายตายแล้วแต่จริง <laughs> ทำไงดีทำไงดีฉันฉันฉันกำลังเล่นอยู่ค่ะ อ๋อแต่ว่าฉันกินไม่ได้แล้วนะสิ อันนี้กินนี่สิจ๊ะ <laughs> ขอบใจมากนะ โธ่น่าเบื่อจัง ให้แข่งขันกันหยิบลูกอมดีกว่า วิ่ง ลูกอม เราอยากจะได้ลูกอม ไปไป ลูกอมสีแดง จับเธอไม่ได้ ลูกอมสีเขียว วิ่ง เย้ ฉันชนะ ลูกอมตกเป็นของฉันแล้วว้าวโธ่เอ้ยเซ็งเป็ดเซ็งไก่ชะมัด หายไปไหนมาเนี่ยฮะมีบางอย่างผิดปกติ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันอะไรกันอะป้าป้าป้าไม่มีอะไรครับ ขอดูหน่อยสิโหนี่มันลูกอมนี่นะมันเป็นกฎต้องห้ามจำไม่ได้หรือ เอาขนมทั้งหมดมาให้ฉันเลย ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ บ้าฉันมักจะแพ้อยู่เรื่อยเลยโธ่แย่ชะมัด นี่นี่เอานี่ไปสิ ละลายไอโซมอส แล้วเติมสีผสมอาหาร ผสมผสมให้เข้ากันแล้วเทลงบนแผ่นซิลิโคน จุ่มกรอบแว่นตาลงไป แล้วทำเลนด้วยไอโซมอสทิ้งไว้ให้แข็งตัว อ่าแว่นตาอย่างนั้นเหรอ แต่แต่แต่ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยนี่ปฏิโถปฏิทังมันเอาไว้กินต่างหากเล่าปะโถ เฮ้อว่าจังไหนเกาะว้าวลูกอมนี่นะขอบคุณมากๆนะเฮ้ยอร่อยที่สุดเลยเออเออไม่เลวแฮะงั้นเราลองบ้างดีกว่าอีแหละทำไมยายนั่นถึงอยากจะกินแว่นตากันนะ
Hmm. Hmm.
ผู้คุมน่ะชอบมันฝรั่งทอดกรอบจุดๆ เอ๊ะ
Hmm.
นั่นเศษมันฝรั่งทอดกรอบใช่ปะ โอ้ได้ยังไงกันกฎคือต้องห้ามกินขนมไม่ใช่หรือจะรีบไปไหนพ่อคุณซ่อนอะไรไว้ใต้หน้ากากนะฮะก็ก็ก็หน้ากากอีกอันของผมยังไงล่ะครับโอเคงั้นก็ไปได้แล้ว สวัสดีครับผมผมจะซ่อนอะไรไว้ใต้หน้ากากได้บ้างอีกเนาะแนะนำผมในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ก็ดูสิพวกเขาน่ะตัวเบิ่มเทิมเลยเราไม่มีโอกาสที่จะชนะพวกเขาหรอกอ่ะอ่ะฉันคิดแผนเด็ดๆออกแล้วล่ะเธอจ๋า ใส่สีผสมอาหารลงในหมากฝรั่ง นำไปละลายและผสมให้เข้ากัน รีดให้เป็นแผ่น แล้วตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นตัดแผ่นน้ำตาลให้เป็นตัวเลขติดเข็มกลัดที่ด้านหลังแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย หนึ่งสองเฮ้ยน่าสมเพชสิ้นดี รีบกินตัวเลขกันแล้วเข้า หมายแรกของทีมที่แพ้เอ่อไม่ใช่เธอนี่อะไรกันล่ะเนี่ยมึนงงจังเลยว่าแต่มันหายไปไหนกันล่ะเนี่ย เยลลี่ชาเอ็มปาดปาดปาดมันคือของโปรดของฉันเลยนะจะบอกให้
หืม
ว้ายผู้คุมมาโน่นแล้วเรากำลังเล่นช็อกช็อกกันโยกกันอยู่ค่ะ นี่เข้าไปแล้ว อาหารกลางวันมาแล้วครับค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยผมหิวสุดๆเลยล่ะครับพอได้แล้วพอคนต่อไป สวัสดีครับขขอบคุณมากๆนะคะ เอ๊ะกลิ่นเหมือนขนมเลยก็เพราะว่ามันคือขนมนะสิเธอ เจาะเอาเนื้อขนมปังด้านใต้ออก แล้วใส่ M and M เข้าไปปิดขนมปังโดยใช้ไวท์ช็อกโกแลตละลายเป็นตัวเชื่อม ขอเม็ดหนึ่งได้ปะ อะไรเนี่ยขนมเหรอรีบไปจัดการเร็วเข้า ห้ามกินขนมขบเคี้ยวเอามานี่ให้หมดเลยนะ แล้วนี่ก็ด้วย อุ๊ยอุ๊ยเหลือเม็ดสุดท้ายนี่
Hmm. What?
หืม ได้เวลากินขนมขบเคี้ยวแล้ว โอ้โห อร่อย อร่อย รีดฟองดองสีขาวให้เป็นแผ่น ตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นำไปติดบนหน้ากากโดยใช้ช็อกโกแลตละลายเป็นตัวเชื่อม เห็นหรือเปล่า หน้าหน้ากากของผู้คุมกินได้ด้วยล่ะ มีหน้ากากอยู่ตรงนั้นรีบไปจับเขาแล้วเข้า นี่ไงได้ตัวแล้วลุยลุย อ้าวอันนี้เป็นแค่หน้ากากธรรมดาธรรมดานี่ เอ้ยพวกนายทำบ้าบออะไรกันเนี่ย เอาเลยนะ ว้ายนั่นไงผู้คุมมา
หืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีบพากันเอาช็อกโกแลตออกมาสิ หยุดนะหยุดไอ้เจ้านี่มันคืออะไรฮะก็ก็เด็กทารกยังไงล่ะครับขนมสัตว์เลี้ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เด็กทารกไม่ได้อยู่ในรายการนี่เอองั้นก็ไปได้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับผู้คุมงี่เง่าหลงกลฉันจนได้ว้า หนึ่งสองสามหมุน เย้สำเร็จ ครับเริ่มเกมต่อไปได้แล้วครับ
หืม
โอ้ว้าวอร่อยอร่อยจังเลยงั้นเอาเป็นว่าจิบชาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันมันขนมนี่มีเหตุฉุกเฉิน
หืม หืม
นี่ส่งขนมคืนมาทั้งหมด งานที่พวกเธอจะต้องทำอยู่นี่ รีดดินเบาให้เป็นแผ่น กดแม่พิมพ์วงกลมลงไปแล้วปั้นเป็นรูปร่างต่างๆตัดดินส่วนที่ไม่ต้องการออกไป เมื่อดินแข็งตัวดีแล้วก็ระบายสี อีแหละ
อืม
อะไรกันล่ะเนี่ย ตั้งเตเหรอ ของหมูหมู เย้ฉันทำได้แล้วอุ๊บโอ้โอ้เนี่ยดูกันให้ดีๆนะว่าเขาน่ะเล่นกันยังไงอุ๊บอุ้ยเงา ฉันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวงั้นก็ลุยเลยเย้ฉันทำสำเร็จแล้วขนมจ๋าตกลงมาเลยจ้าตกลงมาเลยเอ๊ะอีหยังกันล่ะเนี่ยแล้วขนมอยู่ที่ไหนไงเป็นแบบนี้ไปได้เล่า
อืม
อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ